เอาลาวสตาร์ลาวสตาร์มื้อวันที่17
แต่ว่าแม่น้อยภาษาเนาะซ่านะครับ เอา
ฟ้าวลงมันสิบ่ทันเวลา มันเวลาเฮากับเวลาทางไทยมันคนละอันนี้กัน ทางเฮายังว่าเช้าว่าดึกทางพุ่นมันใกล้สิออกแล้วเดะนี่ฮานอย โอ้ยลาวสตาร์นี่ <coughs>
แม่นละลงไปในเฟซก็บ่ได้เขียนวันที่ได้เล่าสตาร์ก็ได้เอาปล่อยไปธรรมชาติแล้วเบิ่งเอารถได้ FC เอ้ยฟังในของแม่น้อยนี่ละเช่นสูเพิ่นลงไปในเพจก็เปิดเบิ่งลาวสตาร์อิตาวาเด่น03มาซื้อแต่ว่าบ่ลงวันที่ให้เด้อมันลืมเป้านั่นละ
บ่
เอา
ลงวันที่ก็สิรู้บ่ว่ามันสิออกมื้อใดเรียกมื้อใด
จด ดู ยังพินมีอยู่
โอ้
มื้อนี้ละ
มื้อนี้
ก็บอกไปของแม่น้อยนี่ละพวกเขาไปเบิ่งของอาจารย์เซียนเจ้าโหดเพิ่นลืม
มีเสียงพิณ <laughs>
เอาจดตามเด้อ
ค่ะ
ไปซ่ามันต้องไปไว้ในจักหน่อย ถ้าเกิดมันสัญญาณบ่ดีใส่ไวไฟบักแขกเนาะเอา ลาวสตาร์วันที่17นี่ก็ สิงหาเฮานี่ เด่น703
เด่น703
703 FC เอ้ยเลขเด่นของอาจารย์เซียนซาอูนั่นให้เบิ่ง2ตัวท้ายเด้อ0กับ3นั่นล่ะเป็นเลขหยังกะสร้าง คันเด่นของเราคันเด่นให้ไป3ตัวนั่น บางครั้งมันสิออกด้วยกัน3ตัว แต่ว่ามันสิมาหลักหน่วยหลักสิบวิ่งรูดเอาเด้อ ก็อยากให้ FC พี่น้อง FC เฮาทุกผู้ทุกคนได้เงินเนาะ เฮ็ดมาเป็นแนวทาง
ค่ะ
มันบ่ใครหลุดดอก เลขเด่นอาจารย์เซียนซาอูนั่นน่ะ สำนักได้มากก็บ่ต้องย้านดอก เฮามันสู้กับคอมพิวเตอร์เนาะ คอมพิวเตอร์เขาเก่งกว่าเฮาอยู่แล้วเอา2ตัว สายตรงจด
สองตัว
05 06 18
05 06 18
35 36 03
35 36 03
3ตัว3ตัวสิหลายน้อยๆนึงมื้อนี้5สุดเนาะธรรมดา4สุด
ค่ะ
418 703
418 703
803 153
803 153
436 มื้อนี้มีแต่3 เด้อ
436
FC เด้อวิ่งรูด3เด้อจัดเลยได้อยู่ดอก แต่ว่า นี่มันก็บ่หลุดดอก แต่หลายท่านหลายอาจารย์เพิ่นก็ให้มา เรียกเรียนมา3ตัว2ตัวคือกันละ เพิ่นก็มาดักเอาวิ่งเอาตัวเดียวนั่นก็ได้สุงวดสุงวดเนาะได้ซุมื้อ
จ้า
แนมไปก่อน เพราะว่าผู้มาก่อนหรือผู้ติดตามกับผู้ติดตามกับเผลอคือกันได้ลังเทียกับมีแต่ว่าถ้าเจาะบ่ได้สังเกตโอ้ย เลขออกมาแล้ว โอ้ยเลขเด่นเล่าเข่าอยู่ดิว่า บ่ได้สังเกตเนาะต้องพิจารณาเด้อ FC ก่อนสิลงทุน อาจารย์เซียนซาอูนี่เพิ่นวิ่งเอาดิ อันเพิ่นเรียนเพิ่นมักเลขวิ่งเอาดิ มันตัวเจาะมันก็บ่ใครเท่าใดเด้เฮาก็ กับไปอยู่ตัวละน้อยๆ20 บาท10 บาท ไว้ไปเนาะ เพราะว่าแนวนี้มันมีซุมื้อเนาะ อัน อีหยังก่อเล่า อีหยังก่อของคนใจให้รอดนั่น มันเป็นในนอกคนใจให้รอดให้เป็นล่มแล้วบ่เนาะ
ละ ลาว VIP
บ่ถามถึงกันเลย เอา VIP เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งสิจัดให้ดอกเด้อ ใจเย็นๆใจเย็นๆจะได้สุเลขสุแนวล่ะแต่เฮา ติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์ เบิ่งช่องแม่น้อยแล้วก็เข้าไปเบิ่งในเพจเซียนซาอุ ในเพจหรือในเฟซมีหมดนั่นล่ะเทั้งเขียนเทั้งเว้าก็หยอกล้อกันไปเนาะ คิดฮอดคิดถึงจังค่อยว่ากันเนาะเว้ากันเนาะ
เว้านัวหัวม่วน
เอาย้ำอีกทีหนึงเนาะ
จ้า
ย้ำอีกทีหนึง ลาวสตาร์ วันที่17 สิงหาเฮานี่ละ เด่น703 2ตัว สายตรง05 06 18 35 36 3 03 3ตัว418 703 803 153 436นี่ล่ะ FC มื้อนี้ขอให้ FC เฮากะ คนที่ลงทุนกะ พิจารณาดีๆเด้อ อย่าเอาไปถมมัน กะ ขอให้ FC เฮา มีโชคมีลาภกัน ตัวหน้าทั่วตาในมื้อนี้เนาะ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย เอาให้มาเป็นแนวทาง เอาบ่ได้มื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็ได้ใหม่คือเก่าเพราะว่าเขาเล่นออกมาซุมื้อแนวมื้อนี้ อันนี้มันก็ดีอยู่ดอกเฮาก็สิมีรายได้เนาะ คันออกเฮ็ดเลขออกมาถือเป้งเจอ
ค่ะ
FC เฮาก็สิได้มีรายได้ซุมื้อซุมื้อ ก็เล่นคนละ5 บาท10 บาทไปซั่นล่ะพอแก้ ผ่านไปมื้อๆเนาะ
ค่ะ พอได้ม่วน พอได้ฟัง
เอาขอให้โชคดีเด้อ เด้อ พอเล่นม่วนแม่นแม่นเอา ก็ขอให้ FC เฮาก็อยู่ดีสบายทุกผู้ทุกคนเนาะมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุก็ขอบคุณ ที่มาให้แนวทางลาวสตาร์มื้อนี้เนาะค่ะ เลขลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุก็บ่หลายคู่หลายหางกับพ่อรุ่นพ่อเล่นเนาะค่ะ แต่ว่า FC เฮาเล่นก็ให้ระมัดระวังคืออาจารย์เซียนซาอุเพิ่นบอกนั่นละ อย่าเล่นหลายเล่นตัวละบาท2 บาทพอได้ม่วนพอได้ฟังเนาะค่ะยามมันบ่ถูกมาเฮาก็จั่งค่อยสิบ่ได้เป็นทุกข์เนาะค่ะ คันยามเฮาได้มาก็พอได้ค่า ขนมให้ลูกให้หลานไปแต่ละมื้อนี่เนาะค่ะ ทาง ช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดล่ะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่ง เอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน หาก FC มักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา สิให้เข้าทุกมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะบ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ส่วนสำหรับอาจารย์หรือว่าเซียนที่เพิ่นเฮ็ด เลขลงมาให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งนี่ เพิ่นก็อยากให้มันถูกทุกมื้อล่ะค่ะบ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใด มันก็บ่ถูกทุกมื้อ คือกันหมดทุกอาจารย์เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งว่า ของอาจารย์ใดเซียนใดเข้าดีกว่าหมู่เฮาก็ไปเบิ่งใส่กันเนาะค่ะ เอาท้ายคลิปนี้แม่น้อยก็บ่มีอีหยังหลายก็ขอให้พี่น้อง FC เฮา มีแต่ความสุข ความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังทั่วหน้ากันสุคนเด้อ สวัสดีค่ะ